แค่แดงบันทึกการตัดผม
ไหนว่าจะซื้อกล้องที่ติดหน้าผากไม่ใช่เหรอ
แพง
เหรอ
ไปดูแล้วตั้งหลายหมื่น
โอ้
รอถูกวันที่หนึ่งก่อนโอ้ยถูกวันที่หนึ่งก็ไม่เล่นอีนี่แหละไม่ต้องมาทำ YouTube หาตังค์แล้วไปซื้อไอ เอาเงินไปซื้อไอแบบทำเครื่องบินอย่างนี้เล่นดีกว่า นี่ลำล่าสุดเช่ง ไม่
แล้วนั่นน่ะเนี่ย
เรา อะ
ป๋องติด1,000 บาทนี่ประจานติดกระจกเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวกลัวลืมดิ เพื่อนฝูงกันเนี่ยแหละชอบลืม
เออเออใช่
และยืมเงินไม่ใช่เยอะเงินน้อยเนี่ยชอบลืมประจำเลย
เออ
ไอ้ป๋องมาได้ยินนี่สวย ป๋องดังเป็นดังออก YouTube เลย
ทวงออกสื่อไม่ได้นะ
ใช่ แซฟ แต่นี้เราจะตัดทุยสูงนะครับให้ทำอย่างนี้เลย ดูแนว ไอ้ตรงนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่าพอเราตัดสั้นปุ๊บเนี่ยมันจะหดขึ้นไปอีกฉะนั้นเวลาจะตัดบ็อบเทเนี่ยควรจะตัดตอนที่ผมแห้ง แล้วเวลาแบ่งเนี่ยให้แบ่งเป็นตัว V อย่างนี้เลยก็ได้ครับ แซบ อ๋อเอามา แซบ แล้วก็ แซบทำไมต้องแซบด้วย เสร็จแล้วผมจะตัดไปที่ราวๆตรงนี้นะเป็นทุยสูง มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ปุ่มหนึ่ง เราค้ำไปเป็นจากกระดูกสันหลังมันจะเป็นปุ่มอยู่ตรงนี้ทอยอยู่ปุ่มหนึ่งไอ้ปุ่มตรงนี้เราเลยขึ้นมาอีก1นิ้วมันก็จะอยู่ระดับหูอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอียงหวีอย่างนี้ ไปที่ระดับหูแฟบเป็นตัว V เห็นไหม ฐานตรงนี้จากตรงนี้ที่เรามาร์กเอาไว้เอามาที่ติ่งหูตรงนี้เห็นไหม แฟบ แล้วพลิกหวีอย่างนี้ แล้วก็ตัดเลย แต่ถ้าไม่มั่นใจให้ทำอย่างนี้ครับ แช่แดงใส่บล็อกเบอร์2ไปแล้วก็ไถ ถ้าไม่มั่นใจนะ โอ้ยใส่แมสแล้วอึดอัดมากเลยอะ ไม่ได้ออกสื่อมันต้องใส่แมสไม่งั้นเดี๋ยวผิดกฎตำรวจจับยับปรับลูกปรับเมียทำไงเนี่ย สวย ดู เห็นไหม พอถึงตรงนี้ นี่ทำให้ดูต่อแสบแสบ วันนั้นน่ะที่อัดผมเจ๊ไปอ่ะ แล้วไปเผลอไม่ได้เอาบันทึกลงไอ้ YouTube อ่ะแล้วดันเผลอไป format
เรียบร้อยหายเกลี้ยง
หายหมดเลยเสียดายมากเลยอ่ะอันนั้นน่ะตัดสวยๆอ่ะ มันคนละสไตล์แบบกว่าอันนี้ด้วย
อืม
แต่อันนี้ก็ดีอันนี้สูงมาก
รถเคอรี่นี่มันวิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ย
ส่งของไง
มันหาไม่เจอไง
มันน่าจะไปทำตามอีนี่มากกว่ามันน่ะชอบทำตาม EG
อ๋อ
ไอ้ GP อะไรไม่รู้แล้วไอ้พวกนั้นน่ะมันมั่ว ซอยหมู่บ้านเรามันทะลุไปอีกซอยที่ดอยสะเก็นได้และอีดอยสะเก็นเนี่ย มันทะลุตรงนี้ไม่ได้แต่มันเสือกเขียนว่าเส้นมีตรงนี้แล้วรถมันก็หลงเข้ามาบ่อยๆเขาปิดทางแล้วไอ้นั่นมันเป็นเส้นทางเก่า
อืม ใช่ สวยยัง
ได้สิเดี๋ยวก่อน นี่ไงจะบอกแบ่งตัด เราจะไว้ตรงนี้เห็นไหม ไม่เห็นแน่กูว่า เพิ่มความสว่างก่อน โอเค โอเค เอาตรงนี้เป็นหลักนะแล้วเอาตรงนี้ต่อดูทำนี้เลย
รอบที่สามละมันมา
เดี๋ยวทำขอบให้มัน เนียบก่อนแล้วค่อยซอยสไลด์บางได้ เสร็จมาข้างนี้ ข้างนี้ทำแบบเดียวกันเลย โอ้เจ๊ผมบางๆแล้ว
อืม
ตามวัยเลย
ไม่ใช
อีกหน่อยผมก็จะเป็นแล้วมั้งเนี่ย
่
มัน
ไม่มันบางอย่างนี้อยู่แล้ว ผมเส้นเล็กด้วย
นอนน้อยอ่ะ
ยิ่ง
วันๆเราจะปลูกต้นไม้อ่ะ
<laughs> ถอดยากโอ้โหโอ้ปวดหลังเลย
ถอนยาปวดหลังไม่หาเก้าอี้นั่ง
ก็แป๊บเดียวอย่างนี้ไงแป๊บแล้วมันก็ยาว
โอ้ยมันเพลินอย่างของเขาถ้านั่งงอแบบนั้นนะเจ็บหัวเข่าอ่ะ
อืม เออ
ตอนนี้เราจะทำให้มันคมๆ พอได้ลายส่วนใหญ่แล้วอ่ะให้ทำอย่างนี้ ดูนะ ให้ใช้กรรไกร ทำตรงที่คล้องหูด้วยมันจะได้ ไม่ลามและหลุด เสร็จแล้วก็ออกมา แล้วก็หวี จิกปลายลงนะครับ อันนี้มาข้างนี้ ข้างนี้ทำเช่นกันนะครับ เห็นไหมที่เลยมา โอ้เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ก็ มาถึงตรงนี้เราจะทำให้มันอีตรงนี้มันเป็นแบบผิวๆบางๆเป็นแบบที่ทางคนเมืองเปิ้ลฮ้องมะลิงซิมซี่ทางภาคกลางนี่เขาเรียกว่าซอยสไลด์ให้มันบาง ใช้อีนี่นะครับผมไม่ใช้มีดโกนไม่ใช้นั่นมีดหรือว่ากรรไกรมาขูดเพราะว่าอย่างนั้นเป็นปากฉลามแล้วจะทำให้ผมลูกค้าเสียและเทคนิคของผมก็คือดูตรงปลายนะครับผมทำเงี้ย ประมาณเซนครึ่งแล้วผมก็จิกลงไปเลย เซนครึ่ง แล้วก็เซนหนึ่งแล้วก็ครึ่งเซน3ครั้งต่อช่อ พอออกมาถึงตรงนี้ระวังหูลูกค้าให้ดีๆล่ะ ถ้ากลัวหูลูกค้าก็ทำอย่างนี้นะตักขึ้นมาก่อน ตักขึ้นมาอย่างนี้ ข้างในยังไม่ได้ ตรงเนี้ย สวัสดีครับนั่งรอก่อนครับ เมื่อกี้ผู้จัดการโทรมาเหรอ แบตหมด มันหายวับไปกับตาเลยอ่ะ ทำตรงนี้มั่ง โอ้เราโชคดีนะเนี่ยได้เจอโควิดในรอบหลายร้อยปีอ่ะ แถมไม่ตายด้วยโคตรเท่เลยอ่ะ
อย่าเพิ่งพูดไป สงครามยังไม่จบ
เดี๋ยวเพิ่งทับศพทหาร แฮง อ๋อเช็คผมด้วย เช็คผมทำอย่างนี้นะครับก้มเจ๊ก้ม เช็คผมทำงี้ รวบแล้วก็ รวบ แทง
สวยยัง
สวยสิ
อืม
ตอนนี้ก็เหมาะแล้วทรงแบบนี้มันจะไม่ร้อน แล้วก็อะไรนะไม่ร้อนแล้วออกกำลังกายง่าย สระง่ายดูแลง่าย ฮาดาม ดูชิง โอ้ดูคนทุย ต้องไปข้างหนึ่งมั้ง อีกข้างนี้จะเห็นชัด
ทุยไหม
ก็ทุย อ่ะ มันยากตรงเนี้ยวะเฮ้ย ตั้งกล้องใหม่ จิ้มเลยเห็นป่ะ เห็นละ แซบ เห็นไหม โอเคเกมจบ ถ้าชอบช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไป นอกจากตัดผมแคะหูเครื่องร่อนแล้ว มีอะไรอีกเนี่ย เครื่องบินพลังยางด้วยจบบ๊ายบายเจอคลิปหน้า